โอ้โทรมาอีกแล้วไอ้นี่
ลุงแค่ขายได้มาแค่นี้
บอกเราไม่เคยฟังเลย
ขายได้เท่าไหร่วะเนี่ย
ฮัลโหล เออพี่เออยู่บ้าน แล้วโควิดอยู่ไหนเนี่ย อะไรนะจะไประนอง ไปทำไม ไปเดี๋ยวมันก็เจอด่านหรอก
จะขายได้กี่บาทก็ขายไปเถอะพี่
เออ
เก็บไว้นานมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมาหรอก
เดี๋ยวเขาตำรวจก็จับมึงหรอกตำรวจตั้งด่านทั่วไปหมดแล้วเนี่ย
กูรู้ว่ามึงจะด่า แต่ถ้ามึงไปหานายด้วยของแค่นี้
แล้วจะไปทำไมที่ระนอง
ไม่ใช่แค่เงินที่มึงจะไม่ได้
ยังไม่มีใครติดโรค
แต่นายจะได้ด่ามึงด้วยว่าไม่มีฝีมือ
ไม่มีใครติดก็ดีแล้วพอแล้วอยู่นี่แหละอยู่บ้านเถอะกักตัวเองอยู่ทัก 14 วันเถอะไม่ต้องออกไปไหนสงสารเขา
นายจะด่าหรือจะอะไรก็ช่างไปเถอะพี่ จริงๆแล้วฉันก็อยากให้พี่เก็บไอ้กระจกไว้ที่บ้านแล้วอะ
ทำไมวะ
ลดการแพร่เชื้อให้คนอื่นเขามั่งตะ
นี่ปล่อยนายขึ้นมาอีกคนเหรอ
เปล่าก็ได้พี่
เออ
แต่ฉันว่าไอ้งานขโมยสมบัติเนี่ยมันชักจะไม่คุ้มแล้วนะพี่
น้องไม่สงสารพ่อแม่เขามั่งเลยเนี่ยตายตั้ง10 คนแล้วเนี่ย
เราเสียไอ้ผ่องไปคนหนึ่งแล้วนะ
เออติดเชื้ออยู่รักษาตัวอยู่ 800 900 คนเนี่ย
อะไรนักหนาวะ ก็แค่ตายมันเป็นอุบัติเหตุอย่ากลัวนักเลยนะ
อืม
มึงก็เห็น
นะพี่ขอร้องนะน้องนะ
ว่าใต้น้ำนั้นมีของดีๆทั้งนั้นน่ะ
หยุดแพร่ระบาดได้แล้วนะ ไม่ไหวแล้วเนี่ย แล้วโอ้โหทั่วโลก เป็นแสนคนแล้วเนี่ย เออ นี่พี่ก็ส่งผลกระทบเหมือนกันเนี่ยทำงานเนี่ยไปหน้างานไม่ได้เนี่ยจะไปภูเก็ตก็ไปไม่ได้เนี่ย
เป็นไรพี่
เออเพราะน้องอะไรน้องกักตัวอยู่บ้านนะน้องใจเย็นๆนะพี่รู้น้องไม่สบายน้องใจเย็นๆ
ไม่ได้เป็นอะไร
เออหมอเขากำลังหาทางช่วยน้องอยู่เขากำลังหายาต้านไวรัสให้น้องอยู่น้องใจเย็นๆน้องอย่าไปแพร่เชื้อให้คนอื่นเขานะน้องไปแพร่เชื้อให้คนอื่นนะ คนอื่นเขาก็ไม่มียาต้านไวรัสเดี๋ยวเขาก็ตายอีก เออ ใช่ไหมนะพี่ขอร้องแหละเออ เนี่ย ประเทศชาติก็เดินไม่ได้
เอ็งรีบไปนอนเถอะ
ออกจากบ้านก็ออกไม่ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปหานาย
เออ เนี่ยตั้งแต่น้องออกมาระบาดเนี่ยดีอยู่เรื่องเดียวเลยเนี่ย น้ำมันราคาถูก แต่น้ำมันราคาถูกพี่ก็ไปไหนไม่ได้ไปทำงานพี่ก็ไปไม่ได้ นะหยุดก่อนได้ไหมหยุดให้หมอให้เวลาหมอเขาหน่อยสงสารหมอหมอเขาเหนื่อยตอนนี้ เออ นะ เออพี่เข้าใจพี่เข้าใจน้องน้องก็ใจเย็นๆน้องโควิดใจเย็นๆ ถ้าน้องโควิดใจร้อนอ่ะหมอเขาก็ช่วยไม่ทันหรอก แต่ถ้าน้องโควิดใจเย็นๆน่ะอยู่บ้านนะกักตัวเองอยู่สัก14วันนะ เดี๋ยวพอหมอเขา
เอ้า
หายาเจอแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็
ไหนบอกว่าท่านเลี้ยงข้าวไงครับ แล้วทำไมถึงกลับบ้านมาสภาพนี้ล่ะครับผู้พัน
ช่วยรักษาน้องเองเดี๋ยวน้องก็หาย
นี่อย่าบอกนะว่าท่านใช้งานจนไม่ได้กินข้าวกินปลาเลยอะ
นะได้ไหม เออ
กับข้าวหรูไป
เออพี่เข้าใจน้องเออ
หมดมากกว่า
แต่น้องอย่าไปละน้องไปทำไรนะไม่ต้องไปหรอก
ที่มัวแต่มองหน้าลูกสาวท่านอยู่นะสิ ได้ข่าวว่าสวยด้วยนี่ครับผู้พัน
เออเห็นดูเขาลาวคนน่ะไม่ใช่อย่างเบี้ยที่เอาคนบ้านเราอัน
เป็นไงบ้างครับ สวยสู้แม่สาวนักวิ่งเมื่อเช้าได้ไหมครับ
เออน้องไม่ได้มั่งอะเดินทางทั่วโลกนี่
ได้แบบสูสี
น้องทำวีซ่าทำพาสปอร์ตทำเพื่อโควิด
ผู้พันพูดซะผมอยากพุ่งไปบ้านนายตอนนี้เลยอะครับ
จากไหนอันนี้ ไปเดว่าไปได้ทั่วโลกเลยนี่
ลองดู
เออเห็นดูมั่งตาน้องเออ
จะรู้ว่า สวยจนกินข้าวไม่ลงอ่ะเป็นยังไง
นะ เออ เห็นดูเขาน้องเออ อย่าเที่ยวไปแพร่เชื้อให้เขาซะเห็นดูพ่อแม่เห็นดูลูกเมียเขาแล้วนี่ นี่นครธมนี่ก็ทุกวันนี้นี่พ่อค้าแม่ค้าก็ยึดอดตายกันแล้วนี่คนไม่ออกมาเจอกับข้าว พอเขารู้ว่าน้องมาปุ๊บเขาแหลนหนีกันหมด
5,000
เออ นะมีข้อลองกันนะน้องนะ
5,000เองเหรอนาย
เออนะให้เวลาหมอเขาสักนิดนะน้องนะให้เขาหายา
นี่มันกระจกโบราณของแท้เลยนะ
รักษาโควิดนะน้องนะ
มันก็แค่กระจกเก่าๆอันนึง
เออแค่นี้แหละคนนี้แหละ
แถมดูดิ ตะไคร่เกาะเต็มไปหมดแบบนี้
ขอบใจน้องเออเดี๋ยวยังฟังกันบ้างนะ
เอาไปขายฝรั่งต่อมันก็เพิ่มราคาได้ไม่เท่าไหร่
แล้วจาโต้
แต่กว่าผมจะงมขึ้นมาได้มันไม่ง่ายเลยนะครับ
มาทุกวันนี่ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนั่นเที่ยวนี่
นี่ลูกน้องก็ตายไปหนึ่งคน
แล้วเบียร์มันลุยหัวผือไม่รู้
นั่นเป็นเรื่องของแก ฉันสั่งงานให้แกทำ
โอเคน้องก็เจอกัน
ก็แค่นั้น